มึงขัดคำสั่งกู มึงบอกเหตุผลมึงมามึงมาช่วยกูทำไม
ขอเดชะ ที่กระหม่อมฉันมาช่วยพระองค์ เป็นเพราะว่าพระองค์หญิงนันทพร ท่านมีคำสั่ง ให้กระหม่อมฉันมาช่วยพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
นันทพร นี่นันทพรขัดคำสั่งข้าอธิราชราชาอย่างนั้นเหรอ ดี นันทพร กล้าขัดคำสั่งเรา กูจะตัดหัวนันทพร แต่เดี๋ยวก่อนสิ คันจะตัดหัวนันทพร ต้องมีคนเสียใจอีกมากมายเลย ไม่เอาดีกว่า ไม่ตัดหัวนันทพร ไอชาตรี
พระเจ้าค่ะ
รับคำสั่งกู กูให้เวลามึงสองนาที ปั้นหุ่นให้เหมือนนันทพรให้มากที่สุด ปั้นให้เหมือนให้คล้ายที่สุดแล้วกูจะตัดหัวหุ่นตัวนั้นแทนนันทพร
พระองค์ พระองค์พระเจ้าค่ะ สองนาที
สองนาทีจะไปปั้นหุ่นที่ไหนทันละชาตรี
ใช่สิ
แล้ว ทำยังไงดี ชาตรี แล้วอีหุ่นตัวนั้นก็ต้องตายด้วยนะ
แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียง คนดูเขาบอกว่านัตตี้เนี่ยเหมาะสมมากที่สุดแล้วนะเพราะเธอสวย
ชาตรี อธิราชต้องตัดหัวนะ
ขอร้องนะฮะ ขอร้องนะ นัตตี้
ทำไม
เป็นนันทพรให้หน่อย เดี๋ยวเราก็ตายกันหมด นัตตี้ตายคนเดียวก็พอแล้ว
มันก็ไม่ได้เข้าบ้านนะสิ
เอาเถอะนะ
ให้เราเป็นนันทพรเหรอ
นันทพรไปแต่งตัวไปแต่งตัวให้หมึกเลย
ไปแต่งตัวอาจารย์แป๊บนึงรอสามนาที
ไปแต่งตัว โอ้ยดูสิ พระองค์ท่านก็เป็นคนใจร้อน พอเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาก็จะประหารแล้วก็จะทำตามใจตัวเองอยู่เรื่อยเลย ทีนี้ แต่ดูแล้วนางสนมคนนี้นะ เหมาะสมที่สุดแล้วล่ะ ที่จะเป็นนันทพร เพราะไม่งั้นพระองค์ก็ไม่เชื่อ นัตตี้ เร็วหน่อยนะจะสองนาทีแล้วเนี่ย ตายแล้ว ไอพี่จิมไอพี่จิมก็ทิ้งกันเลย นัตตี้ จะทิ้งไว้คนเดียวเนี่ย เฮ้ย ใช่นัตตี้หรือเปล่านะ โอ้โหเหมือนนันทพรมากเลย โอ้ยเหมือนเหมือนเหมือน
นันทพรเองไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางนะ
แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักกันเนี่ย
ทำไม
เจ้าที่เจ้าทางชัด
ได้ไหมอ่ะ
ๆได้ได้ได้
พอได้ไหม
พอได้
โอ้ทำยังไงต่อล่ะชาตรี เราต้องขึ้นไปยืนข้างบนไหมอ่ะไปทุน
ต้องขึ้นไปยืนต้องยืนขึ้นไปยืนข้างบน
ตายแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
เออโอ้โห
ชาตรีมันลื่น
เราโง่เองมากกว่า
ผู้ชาตรี ลื่นจริงว่ะ กระโปรงมันยาว
อ๋อตกลงลื่นก็ลื่น ฉันสิทำท่าสวยๆสิ เอ้ยโอ้โหได้เลย
ได้ไหมชาตรี
ได้ได้ได้ ถึงจริงๆดิ
เสร็จหรือยังวะ
อุ้ยตายแล้วมาแล้ว
เออ เสร็จเสร็จแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ ทำดีๆสิ
ไอ้ชาตรี
ให้มันเหมือนผู้หญิงหน่อยสิ
เสร็จหรือยังวะ เมาออกมาเลย
ผู้หญิงอะผู้หญิงอะ ผู้หญิง
ช้ำรักต้องกินเหล้า
เหล้า ทำให้ฉัน
ชาตรีเมาด้วยวะ
มีความสุข เหล้าทำให้ทุกข์ ของฉันหายไป เหล้าทำให้ฉัน นั้นชื่นใจ ฉันจะ
ตัวอะไรอ่ะ พระองค์อยู่กับนันทพรไปก่อนนะ
นันทพร
เดี๋ยวพี่ขอวางอาหารก่อน
นันทพรจ๋า ทำไมเจ้าโกหกพี่ พี่ต้องกินเหล้ากินเบียร์ เจ้ารู้ไหม ว่าพี่เนี่ยรู้แล้ว ว่าเจ้าเนี่ย เป็นเมีย เป็นเมียไอ้ชาตรีมัน เราหมด ไม่เป็นไรเติมใหม่ แม่รู้ไหม ชีวิตฉันนี่ ไม่เคยกินเหล้า เหล้ากินไม่เป็น พอมาเจอนันทพร นันทพร เราหมดอีกแล้ว เมื่อกี้ผมว่าผมลิ้นแล้วนะ
ทิ้งดีกว่า สุดท้ายแล้ว นันทพรหญิงที่ข้ารัก ข้าขอ ข้าขอ โธ่ นันทพรจ๋า หิวก็ไม่บอกพี่ จะบอกพี่สิว่าเจ้าหิวจะบอกพี่สิ เจ้าทำไมไม่บอกพี่เล่า
ขอเดชะนันทพรหิวมาตั้งแต่ข้างในแล้วล่ะพระเจ้าค่ะ
เข้าทางนันทพรเลยฮะขนาดนี้
นันทพร พี่รู้ว่าเจ้าชอบกินกล้วย พี่รู้
โอ้โห
ปากมึงกว้างมากนันทพรจ๋า
ว้าวโอ้โห
นันทพร นันทพรเคี้ยว ยัดเข้าไปนันทพร
เดี๋ยวนันทพรจะตายก่อนพระองค์
นันทพร ยังไม่หมด ยังมีอีก เจ้าหิวใช่ไหมนันทพรจ๋า ชีวิตนี้ พี่ไม่เคยไม่เคยทำให้ใครขนาดนี้ พี่ทำให้เจ้า รักเจ้านันทพร พี่รักเจ้ามาก แต่พี่ ให้เจ้าได้เพียงคนเดียว ขาดเจ้าไปแล้ว พี่จะอยู่ยังไง พี่จะอยู่ยังไงนันทพร นันทพร
ให้อนันทพรกินเปลือกส้มเขาแล้วกัน
นันทพรจ๋า แจกให้ตาย
ผมฉันเห็นแล้วผมฉันซึ้งใจแทน
นันทพร นันทพร พระพี่ เจ้าคงกินเปลือกไป เจ้าคงไม่อร่อย ส้มไหมน้อง
พระองค์
เคี้ยว เคี้ยวแล้วกัน
พระองค์ เขายังไม่อิ่มพระเจ้าค่ะตรงนี้ยังมีอยู่
นันทพร หมดเวลาของมึงแล้ว หมดเวลาให้ความสุขมึงแล้วกูจะฆ่ามึง
พระองค์ใจเย็น
สั่งสอนนันทพร สั่งสอนเลยให้มันตายมึงต้องตายตายตายจะฆ่ามึง
เรื่อง พระองค์พระองค์ใจเย็นก่อนพระองค์
ราชราชาด้วยความคลั่งขับฆ่านันทพร หมดเวลาทำการแสดงครับท่าน